ครับเพื่อนๆ วันนี้พากลับมาร้านก๋วยจั๊บโคตรเครื่องแล้วนะครับ วันนี้วันสงกรานต์ป้าเขาก็ไม่หยุดนะครับ ป้ากำลังหักไม้ก่อฟืนนะครับ นี่ป้ากำลังเติมถ่านนะ ผมเป็นลูกค้าคนแรก เอาช่วยกันคนละไม้ละมือนะ ป้าก็ใส่ถ่านลงไปควันโขมง อันนี้ป้าเล่าข่าวหรือเปล่า ป้าบอกไม่ใช่หนู นี่มันน้ำส้มสายชูเป็นเคล็ดลับของป้านะ กระฉอกลงไปแล้วเอาน้ำเติมลงไป ป้าบอกแช่ถั่วงอกแล้วมันจะไม่ดำ โอ้โห สุดยอดเป็นไง เป็นเคล็ดลับของป้าเขานะครับ เดี๋ยวป้าก็มาพัดๆ โบกๆ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเข้าไปดู โอ้โห ป้าถ่านมันติดแล้ว ป้าเร่งมือหน่อย อ่ะ ผมเชียร์ป้านะ อ่ะ แบบนี้ ป้าก็หยิบมานะครับ ลูกค้าคนแรก ผมบอกจริงๆ ป้ากระฉอกน้ำลงไปนะ ที่แกต้มไว้แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ใบตงใบเตย เครื่องยาจีนก็อยู่ในหม้อประมาณนี้ ผมบอกป้าตั้งเลย ผมกินเลยคนแรก น้ำไม่ต้องเดือด ผมก็กินได้ ป้าบอกเอางั้นนายหนู จัดไปลูก อ่ะ เปิดออกมานะครับ มันโคตรเครื่องจริงๆ นะ เครื่องแกเยอะ ทั้งไข่กงไข่ไก่ เต้าหู้ เลือดนะครับ มาเต็มๆ จัดมาอย่างนี้นะ สงกรานต์ใครเล่นน้ำเหนื่อยๆ ก็แวะมาสาดน้ำ เฮ้ย แวะมากินกับป้าเขาได้นะครับ ดูดิครับ เต็มพิกัดนะครับ โอ้โห หนังหมงหนังหมูนะครับ ป้าก็ได้ฤกษ์เปิดหม้อแม่นาคแล้วนะ คนแรกผมจะช่วยป้าแงะ กลัวหม้อคว่ำนะ อ่ะ มาแบบนี้นะครับ โอ้โห เส้นอ้วนๆ หนาๆ ผมนึกว่าป้าคล้องพระ ป้าบอกไม่ใช่ แคบหมูเหลืออยู่สองอันลูก โอ้ย ตกใจ นึกว่าป้าคล้องพระ แล้วป้าก็เอาผ้าไปตากไว้ข้างหลัง บอกแดดมันดี กลัวฝนจะตก อ่ะ จัดไปป้า ได้ฤกษ์ผมหรือยัง ป้าบอกมาดิลูก ได้แล้ว เอาแบบนี้นะครับ ใส่ถั่วงอกลงไปนะครับ ป้าก็มาตักเส้นให้ผมนะครับ แล้วก็มาใส่ไข่ไก่แบบนี้ ผมบอกป้านะครับ ให้เครื่องผมเยอะจริงๆ ป้าบอกจริงหรือ ผมบอกว่าจริงสิ ป้าบอกว่าแน่หรือ ผมก็บอกว่าแน่สิป้า โอ้ย ไม่ใช่ร้องเพลงนะ ใส่เลือดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่หนังหมูจุกๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูดิครับ เครื่องป้านะครับ ใส่หัวใจลงไป ลิ้นลงไป ขั้วปอดนะครับ แล้วก็ตับเหล็กกระฉอกลงไปแบบนี้นะ โอ้ย มันโคตรเครื่องจริงๆ นะ โรยผักลงไป กระเทียมเจียว พริกไทยนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าจบเรียบร้อยนะ แล้วก็มาราดน้ำปิดท้ายสักหน่อย น้ำไม่เดือดไม่เป็นไรนะ คนถามว่าป้าขายมานานหรือยัง ป้าบอกขายมานาน ขับรถซะจนโช้คหลุดไปแล้วลูก โอ้ย มันนานจริงๆ นะ มาแล้วก๋วยจั๊บโคตรเครื่องนะครับ มาชิมเส้นก่อน งาบไปแล้ว โอ้โห มันมีความนุ่ม มีความอร่อย คั่วปอดอีกสักคำแบบนี้ โอ้ย เด็ดจริงๆ ครับ